ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยซีมาครีม เมืองไทยประกันชีวิต
อ่ะกามาสนอง คราวนี้นะฉันบอกแกไว้ก่อนเลยนะฉันจะไม่ยอมแพ้การเลือกตั้งอีกสมัยหนึ่งแน่นอนสมัยนี้ฉันจะมีแต่คำว่าชนะเท่านั้น
แน่นอนแต่ถ้าเสียไม่อยากจะสอบตกเหมือนสมัยที่แล้วเสียต้องเข้าหาประชาชนให้มากกว่านี้
เอาฉันก็เข้าหาอยู่ตลอดตามที่แกบอกเพราะฉันชื่อหัวคะแนนอย่างแกไง
แต่มันยังน้อยไป
ยังน้อยอีกเหรอ
เข้าหาประชาชนแถลงนโยบายพรรคเช้าเข้าหาประชาชน
อ่า
เที่ยงเข้าหาประชาชนเย็นเข้าหาประชาชนดึกดื่นค่ำคืนกดออดเคาะประตูเรียกประชาชนมานั่งคุย
อ๋อดึกๆก็เรียกเขาออกมา
เออ
ออกมายิงหัวฉันเนี่ยนะ แหมคราวที่แล้วที่ฉันแพ้ก็เพราะหัวคะแนนอย่างแกเนี่ย
อ้าวทำไมอ่ะ
แกพาใครมามีแตบัดผีทั้งนั้นเลย จะมีใครมาเลือกฉันอ่ะ
ปะโถเอ้ยเสียหน้าลงทุนขนาดนี้คราวนี้ไม่มีแพ้
เออมันต้องอย่างนั้น
อ่ะนี่
แล้วป้ายหาเสียงเอ้ เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
อ่ะก็นี่ไงป้ายหาเสียงไง
นี่เบิกตังค์ฉันไปแสนสองได้แค่ป้ายอันนี้เหรอ
ก็ให้ไอ้เด็กไปสั่งทำป้ายแสนสองเสือกขับมอเตอร์ไซค์ไปชนร้านก๋วยเตี๋ยวพัง
เออแล้วไง
เลยเสียค่าปรับไปแสนฝ่าแล้ว
แล้วค่าป้ายนี้เท่าไหร่
เลยได้ หกสิบห้าบาท
โอ้แต่ตังค์ที่เหลือเป็นค่าพยาบาลเด็กไป
ถูกต้องเสีย
ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการสะเดาะเคราะห์
สะเดาะเคราะห์
ต้องชนะแน่
แต่ป้ายแค่นี้ก็จริงแต่สโลแกนสิครับ
สโลแกนของเรา
เลือกเสียอัด
จริงใจรับใช้ประชา ประชาอะไรอ่ะ
ประชาอุทิศ
เออ เอาให้แน่
ประชาชื่น
เอาให้ชัวร์ๆอย่าตลก
ประชานิเวศ ประชาราษฎร์บำเพ็ญ
ประชาชน แล้วคำว่าชนมันหายไปไหนอ่ะ
กระดาษไม่พอเขียนน่ะ
โถเวรแท้ๆเลยไอ้หนองไอ้หนองแกนี่เกือบจะทำฉันพลาดอีกแล้วนะเนี่ยแล้วเบิกไปอีกวันหนึ่งอ่ะเบิกไปอีกห้าหมื่น
อ่ะฮะ
ฉันให้แกไปทำใบปลิว
ใบปลิวก็ทำมาแล้ว
อ้าวแล้วมันอยู่ไหนอ่ะ
ปลิวหายไปหมดเลย
อ๋อใบปลิว
เออ
มันก็เลยปลิวไป
ก็ใช่ไงเสีย
ทีหลังไม่ต้องทำใบปลิวแกไปทำใบโปรยมา
โอ้โหใบโปรยลำบากและเสีย
ขึ้นหอปั๊บโปรยลงมาเดี๋ยวเขาก็หยิบมาอ่าน
พวกเราขึ้นหอไม่ได้
ทำไมขึ้นไม่ได้
ไม่ใช่คังคก
คัง คังคกคังคกทำไม
คังคกขึ้นหอ
แทนที่จะเอาเวลาไปหาเสียงนี่มาชวนกูยืนเล่นตลกเหรอเนี่ย
เสียใจเย็น
เขามีแต่คังคกขึ้นวอ
เสียจะได้ไม่เครียดไง
เออมันต้องอย่างนั้นนี่และอีกอย่างหนึ่งนะเออเดี๋ยวก่อน
แต่งตัวให้ดีเสีย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้พวงมาลัยที่แกไปซื้อให้ฉันทำไมใส่แล้วมันคันอย่างนี้วะฮะ
ไหน
เนี่ยที่เบิกตังไปสามพันอ่ะ
อ๋ออันนี้ไม่ได้ซื้อ
เอาแล้วไปเอามาจากไหน
ลาสารภูมิมา
นี่พวงมาลัยศาลพระภูมิอ่ะ
ใช่
แล้วไปเอาของเขาว่าทำไมเดี๋ยวเจ้าก็มาหักคอฉันตายหรอก
ไม่เป็นไรลามาแล้ว
นี่แกไปลามาแล้วเหรอ
เออ
แล้วไปลายังไงอ่ะ
ภูมิภูมิยืมเดี๋ยวได้
ภูมิภูมิ
เออ
นี่แกสนิทกับศาลพระภูมิขนาดนี้เหรอ
ภูมิสนิทกัน
เออดีมากดีมากเอางี้อย่างงี้ฉันจะทำตามที่แกบอกอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน
แต่ว่าเสี่ยต้องอ่อนน้อมถ่อมตน
ไอ้เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว
มือไม้อ่อนไว้ลอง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 
อะไรอะไร
วิธีการนโยบายแถลงนโยบายนิดนึง
เตือนกันนะแม่ตาหวานบ้านนา อย่าหลงเมือง
ไอ้ได้ได้พอพอ
อะไร
ให้ออกนโยบายแถลงนโยบาย
ก็ร้องเพลงเรียกประชาชนก่อนไง
เตือนกันนะ
พอมากันครบแล้วปั๊บเราก็แถลงนโยบายของเรา
โอเค
เอ
สมมติ
อประชาชนจะไม่มีความลำบากมีแต่ความอดอยากและก็อดตาย
แล้วใครจะเลือกล่ะครับเสี่ยอัด
มีแต่ความสุขสบาย
เฮ้ยร้านเฮียเพ้งไปไปไป
อ่า
มือไม้อ่อนไว้นะ
เฮียเพง
เอา
กราบสวัสดีครับเฮียเพง
โอ้ สวัสดี ถ้าเกิดขืนช้ากว่านี้อีกมุกสองมุกจะปิดร้านแล้วนะครับ
จะรีบปิดไปไหนแล้วเออนี่เพิ่งบ่ายกว่าๆ
อ้าวเสีย
เออเอ้าโอ้โหวันนี้ภรรยาอยู่ด้วย
จ้า
สวัสดีจ้าแม่มะลิสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าเสี่ยอาร์ต
เป็นไงขายก๋วยเตี๋ยวได้กำไรเยอะไหม
วันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
โอ้ไม่เป็นไรพยายามต่อไปนะจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจะลงสมัครเลือกตั้งอีกครั้งหนึ่งแหมมาก็สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า โอ้สวัสดีจ้าเดี๋ยวว่าจะไปช่วยนะ
จะได้ฉันแล้วก็สุขสบายไม่ต้องห่วงละการค้าการขายเนี่ยโอ้โหไม่ต้องห่วงจะจะสวัสดีจ้า
เออ โอ้สวัสดีจ้า
โอ้ย
เฮ้ย
นี่อะไรกันนะครับ
อะไรเฮียอัดทำอะไรเนี่ยต่ำจะลงดินอยู่แล้ว
เอาไงแน่ก็แกเป็นคนบอกฉันเองเจอประชาชนให้มือไม้อ่อนเข้าไว้นี่ยังอ่อนไม่พออีกเหรอ
โอ้โหนี่มันปัญญาอ่อนแล้ว มันมันต่ำไป
นี่แกเป็นหัวคะแนนฉันนะต้องทำตามที่ฉันบอกสิเออฉันก็ทำตามที่แกบอกแล้วฉันยังไม่ฉันยังไม่รั้นแกเลย
ใครใครใครเป็นหัวคะแนน
เออคุณสนอง
ถนอมครับ
ตายแต่หน้าตาสยอง
เดี๋ยวให้ได้เป็นให้ได้เป็นผู้ว่าก่อน
จ้ะจ้ะ
เดี๋ยวจะพาไปทำใบหน้าใหม่
ค่ะค่ะค่ะ
วันนี้เสี่ยอัดมามีธุระอะไรหรือเปล่า
ครับ
เออบอก
ครับ
ก็คืออย่างที่รู้ๆกันอยู่ฉันกำลังจะสมัครลงผู้ว่า
อืม
ก็เลยแหมก็เลยแวะมาขอ
อืม อ๋อมาขอคะแนน
มาขอก๋วยเตี๋ยวกินสักชามหนึ่ง ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินอะไรเลย
โอ้โห เสียครับเสีย
ไล่หัวคะแนนไม่พาไปกินไปเลี้ยงอะไรเลยเหรอ
เดินพาหาเสียง
ปัญญาอ่อนหรือเปล่าไปขอก๋วยเตี๋ยวกินฟรีได้ยังไงเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวผมพาไปเลี้ยงเอง
ครับ
ก็ขอฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ
ก็
แถลงนโยบายเลยครับ
แถลงนโยบาย
นโยบายมี
ไม่ง่ายๆไม่มีอะไรตอนนี้เนี่ยบ้านเราเนี่ยรถลามันติดกันเยอะ
โอ้เยอะมากครับ
ไปทางไหนก็รถติดซื้อมาคันละเป็นแสนเป็นล้านบางทีนะคันละยี่สิบ สามสิบล้านวิ่งได้แค่หกสิบ แปดสิบ
อืม
ได้แค่นั้นเพราะว่าไปไหนไม่ได้แล้วขยับไปนิดเดียวรถติดแล้ว
อ่า
ใช่
ถ้ามีผมเลือกผมไปเป็นผู้ว่ารับรองรถไม่มีติด
จ้ะ
โอ้จะแก้ยังไงครับ
ต้อง
ผมจะตัดถนนครับ
โอ้ตัดถนนเพิ่ม
ตัดถนนทิ้งไปเลยแล้วก็ขุดให้เป็นคลอง
แล้ว
ต่อไปเอาเรือมาวิ่งแทนรถก็ไม่มีติดแล้วแค่นี้เองต่อไปจะเป็นเรือล้วนๆ
โอ้ ฉลาดจริงๆนโยบายนี้ผมเห็นด้วยครับ
ดีไหมฮะ
ดี
ดี
นี่นี่ได้
ครับ
ดีดี
คะแนนแล้ว
แล้วไฟแดงแต่ละแยกแต่ละแยกในสี่แยกไฟแดงเนี่ยไฟแดงผมรื้อให้หมดเลย
เอ้า
อ่ะ
มัน
ลื้อไฟแดงออก
ก็มันรถติดเพราะไฟแดงกันอะ พอรถขับมาขับมาพอเห็นไฟแดงปุ๊บจอดดูกันซะอย่างนั้น
เออ เออไม่เคยเห็น
รื้อให้หมดเลย
แล้วจะเอายังไงเอาไฟแดงออก
เอาแต่ไฟเขียวตลอด เปิดไฟเขียวไอ้นี่ก็ไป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 ไม่มีติดเลย
ไม่มีติดมันก็ชนกันนะดิ
ให้มันวัดใจกันไป
เออเรื่องอื่นว่าว่ากันทีหลังแล้วกันนะจ๊ะ
เออ
ครับ
ไอ้เรื่องที่มีปัญหาตอนนี้ก่อนเรื่องหมาจรจัด
อืม
เฮ้ย
หมาจรจัดนี่เป็นปัญหาของเจ๊เลยเหรอ
จะแก้ไขยังไงดีไอ้หมาจรจัดเนี่ยมันโอ้โห
เรื่องหมาจรจัดแก้ปัญหาไม่ยาก
ทำไงจ๊ะ
เราก็จะไปจับเอาหมาที่จรจัดมา
อืม
พอจรมันจัดปั๊บเราก็จะกันจรมัน
อ่ะ
ให้มันสั้นลงทีนี้แหละจรมันก็ไม่จัดแล้ว
แต่แรกจะ
กันให้กันให้เลยหูมันขึ้นไป
ได้ครับนโยบายของท่านทั้งหมดแต่แรกจะเลือกแล้วครับ
อ่า
ที่ตัดสินใจไม่เลือกตอนจรจัดนี่แหละครับ หมาจรจัดคือหมาที่มันไม่มีใครเลี้ยงใช่ไหม
หมาไม่มีเจ้าของเป็นขี้ลงขี้เลื้อนแล้วก็มาแพร่พันธุ์เยอะแยะ
เยอะแยะ
อ๋อที่เดินเพ่นพ่านไปฉี่หน้าร้านอะไรเละเทะไปหมดเนี่ย
ใช
ใช่
่
จะแก้ไขยังไงเรื่องหมาจรจัด
ครับ
เออ
ไม่ยากครับฟังนโยบายแก้ปัญหาเรื่องหมาจรจัดจากคุณสนอง
เอ้ย อุ้ย
เออเออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำหน้าอย่างนี้อย่าบอกนะว่าจะให้คุณสนองไปกินหมา
ใช่ครับแล้ว คนนะครับใครจะไปกินหมา
ก็แลบลิ้นแผลบๆ
หมายถึงจับหมาจรจัดมาแล้วก็ทำหมันมันซะ
เออ
ทำหมัน
เออตัดอัณฑะมันออกหรือว่าฝังชิปมัน
เออ
อ๋ออุ้ยวิธีทำหมันคือตัดอัณฑะออกแล้วก็มีลูกไม่ได้
ไม่รู้ไปแล้วมันก็เป็นหมันแล้วไง
อุ้ยถ้างั้นรบกวนขอนะคะ
ขออะไร
ขออะไร
ไออัณฑะที่ตัดอย่าทิ้งนะคะ
เอาเอาไปทำอะไร
เอาไปไหน
จะมาทำซุปก๋วยเตี๋ยว
มีเหรอซุปไข่หมา
อ่า
เอาละขอคะแนนขอโอกาสอีกครั้งละกัน
ขอโอกาสผมอีกสักครั้งหนึ่ง
เพราะครั้งที่แล้วนี่แพ้แบบฉิวเฉียด
ครั้งที่แล้วเนี่ยผมแพ้แบบฉิวเฉียดมากเลย
คู่ต่อสู้เท่าไหร่นะ
คนที่ชนะผมไปอ่ะเขาได้สามแสนคะแนน
เออ
แล้วของคุณล่ะครับ
ฉิวเฉียด
สามร้อย
แล้วคะแนนหายไปไหนหมดอ่ะ
อีกสามร้อยผมครบสามแสนเท่ากับเขา
อ๋
โอ
หายไป้สามร้อยคะแนน
อ
ห่างกันเยอะมาก
นิดหน่อยเอง
ฉิวเฉียดมาก
อ๋อได้ยังไงฝากเนื้อฝากตัวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเลือกแต่ว่าเสียอัดเลือกเสียอัดแล้วเบอร์อะไรจ๊ะ
อ๋อเลือกเสียอัดแต่ก่อนเบอร์เดี๋ยวมาบอกทีหลัง
จะอ่า
ไอ้เบอร์ไม่สำคัญหรอกแต่ชื่อพรรคนี่สำคัญที่สุดจดจำเอาไว้ให้ดี
เออนั่นสิ
พรรคอะไรครับ
เสียอัดพรรค
พักสักครู่
เดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าครับ
เฮ้
อะไรเนี่ย
นี่เป็นพิธีกรรายการอะไรเนี่ย
นึกว่าอยู่ครัวคุณต๋อย
ไม่ใช่พักสักครู่ครับ
พรรคอะไร
ผมเสียอัดพักข้างถนนครับ
โอ้
เอ๊ะถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปหาเสียงต่อ
เอาอะไรรองเท้าซะหน่อย
ลองท้อง
ลองท้อง
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตราหมอเสง สบู่เบเนต ซี แอนด์ อี
ไปค่ะคุณนายค่ะ
มาตามพวกมา นี่ ย่านนี้หมดทั้งย่านนี่นะเป็นของอัวอาตืออาม่ามาใกล้ๆมาไปตรงนู้นนี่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 ทั้งหมดนี่เลยหมดทั้งย่านนี้เลยเป็นของอัว อาตือนะไม่ต้องห่วงเลยรับรองว่าทำเลแถวเนี้ยนะไม่ทำให้ลื้อทั้งสองคนเนี่ยผิดหวังตลาดเนี่ยก็เป็นของอัวเข้าใจไหมตึกแถวก็เป็นของอัวตึกเช่าก็เป็นของอัวตึกตรงนู้นก็เป็นของอัวตึกตรงนั้นเนี่ยก็เป็นของอัวทุกตึกก็เป็นของอัว
อ่าอาเจ้
ฮะ
ไอ้ตึกสีชมพูกว้างๆสูงๆตรงนั้นเขาเรียกตึกอะไรอ่ะ
โอ้ตึกนั้นนะถ้าลือไปอยู่นะลือจะมีแต่ความหฤหันคลื้นเครง
เขาเรียกตึกอะไร
เขาเรียกตึกนั้นว่า ตึก ตึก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  ตึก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 ตรึกตรึกตรึกตึกตึก
ไปเที่ยวกันไหม
ไม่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 
จะไปก็เรียกไป
ไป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 
ไปกับมาแล้วสบาย
บาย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 
เดี๋ยวมาพาไปกินตึก
ใจเย็นมาใจเย็นอาม่าอ้วนเนี่ยเป็นคนอัลไซเมอร์
เออเหรอ
หลงหลงลืมลืม
เอาละ
พาไปกินตับบ้า
ตับตับตับ
ตึกกินไม่ได้
ย่านนี้ทั้งหมดทำเลก็ดีด้วยรับรองว่าไม่ผิดหวังนี่นะถ้าลือไม่เชื่อนะลองถามนางระยำนี่ดู
เลยา
เออคนใช้คนใช้อ้วชื่อเลยาเลขาเลขา
มีอะไรจ้าเลยา
ใช่ค่ะบอกเลยว่าจะ
พูดไปพูดไปสาธยายไป
มีอะไรว่ามา
ถ้ามา เช่า
เป็นอะไร
ถ้ามาเช่าทำเลที่นี่นะคะ
เออ
เฮ้ย จะเป็นอะไรของแกนางเลยา
คุณนายคะ
อะไร
งูคุณนายมันรัดหนูค่ะ
ฮะหรือโดนงูรัด
ใช่
แสดงว่าหรือจะเจอเนื้อคู่
เจอเลยใช่แล้วค่ะ
อะไรอะ
โดนงูรัดแต่ไม่ใช่เจอเนื้อคู่ค่ะ
อะไรอะ
จะตายไปอยู่กับปู่หนูแล้วค่ะ
ทำไมวะ
อันนั้นมันในฝัน
อ๋อถ้างูรัดต้องไปในฝันเหรอ
ใช่เนี่ยของจริงเนี่ยรัดจะตายอยู่แล้วคุณนาย
เดี๋ยวตบปากฉีกเลยแหมมาว่างูฉันเหรอนี่ห้ามนะต่อไปนี้นะพูดกับเอมิลี่ดีๆ
ชื่ออะไรนะคะ
เอมิลี่
โอ้โหตั้งใจเรียก
อืมเป็นไงลูกเอมิลี่โอ้ นี่ตัวนี้เนี่ยนะมาเล่นหนังเรื่องอนาคอนดานุเว้ยนี่มาจากฮอลลีวูดเลยนะอาจารย์อาจารย์ ว้ายระวังมันมันขี้เล่นมันหยอก
เจ๊ เจ๊
เออ
เขาผมเคยเห็นนะคนเลี้ยงงูเหลือมงูหลามนี่เลี้ยงงูจงอาง
จะได้ไม่เหมือนใครไง
โอ้ยแล้วมัน
ว่าคนเลี้ยงกันเยอะแล้วงูเหลือมงูหลามอ่ะ
อ๋อ
เหรอฮะ
ฉันชอบเลี้ยงงูจงอาง
เออแปลว่าอ้วนจะเช่าเนี่ยเอ้ยจี
สนใจไหม
ก็สนใจอยู่
เออ เดี๋ยว
อืม ใช่คือที่นี่นะ
คือ มันจะ
ทำเลแถวนี้มันดีมากๆเลยรับรองว่าลื้อเช่าเออ
ทำเลดี
ไม่ผิดหวัง เออ
ไปคุยที่อื่นนะไปตรงนี้ก็ทุบตึกกันนะผมไม่รู้เรื่อง
นี่ อาช่วยตี
อะไรเจ๊
ขออ้วกคุยธุระหรือหยุดลวกก๋วยเตี๋ยวแป๊บนึงได้ไหมอ่ะ นะนะนะ
เออคุยรู้เรื่องมามาเดี๋ยวว่าคุย
อ่า
อ่ะเอามานะ
เรื่องราคาเองมาบางนี้ก่อน
เออเออ
อ่ะหรืออยากได้ทำเลแบบไหนอะไรบอกอ้วมา
อ๋อไอ้ตีไปไปบอกเจ้เขานะ
เอาเอาเอา
อ่ะอ่ะอ่ะ
บอกว่าว่า
มาอยากได้แบบไหน
อยากได้ห้องก็ไม่ต้องใหญ่มาก
เออ
สิบแปดตารางวา
นะเอา เอาสักโอ้ยอย่ามันใหญ่ไปเอาสักสิบสองตารางเมตรพอนะแต่แต่ที่เน้งอ่ะเน้งส้วมเอาห้องไอ้ห้องหน้ามาเอาสักสิบหกห้อง
ส้วม
โอ้โห
แล้วก็ติดแอร์ทุกห้องเลยนะบอกอีด้วย
เออเออ
เดี๋ยวลือจะเอาไปทำไมว่าห้องน้ำตั้งสิบหกห้อง
เอาไว้นองเร่ง แล้วบางทีก็ไม่มีอะไรกินก็เราไปหาอะไรกินในห้องนะ
ใจเย็นมากบางนี้ก่อนมากบางนี้ก่อนเออพูดถึงว่าถ้าเป็นสองชั้นนะครับหน้าร้านกว้างๆหน่อยเจ๊คิดราคาไงครับ
ตกลงครับลูก
เอาอย่างนี้นะหรือหรือเห็นตึกตรงนู้นไหมลิบๆนั่นน่ะตรงนั้นน่ะทำเลดีมากเลยนะอยู่หน้าตลาดเลย
ครับ
แล้วคนน่ะพลุกพล่านคนเดินไปเดินมารับรองนะหรือได้ตึกตรงนู้นนะหรือจะขายของเป็นเทน้ำเททิ้งเลย
เทท่า
เนี่ยเขามีแต่เทน้ำเทท่านะถึงแม้ว่าอ้วนจะเป็นคงจริงแล้วอ้วนก็ด้วยคำพังพวยอะไรพวกนี้
พูดอะไร เออ พังเพย
เขาเรียกอะไร
พังเพย
เออเออ
เอาตรงนั้นไหม
ตรงนั้นคนเยอะทำเลราคาเท่าไหร่ครับ
เอ้ยตรงนั้นนะคนมันพลุกพล่านแล้วมันอยู่หน้าตลาดด้วยคนเยอะแยะไปหมดเลยตรงนั้นก็ค่าเช่าก็เดือนละสามแสนจ่ายล่วงหน้าสามปีทำสัญญาเลยไหม
ครับ เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหคุณนายเดือนละสามแสนผมขายซาลาเปาลูกละสิบบาทเองนะครับ
ทำไม
ใช่
กว่าจะได้ค่าเช่านี่ผมไม่ตายก่อนหรอครับ
ไม่ได้เปิดร้านขายทองนะคะ
ครับให้ถูกกันนั้นหน่อยแพงไปครับ
มันแพงไปเหรอ งั้นเอาถูกลงมาหน่อยเนาะ
ย้ายย้ายที่ก็ได้ไม่เป็นไร
อันนั้นมันหน้าตลาดนี่นี่ตรงนู้นเห็นตึกตรงนู้นไหม
ใช่ใช่
ตึกตรงนั้นน่ะลิบๆอ่ะเออตรงนั้นน่ะ
มันด้านหลังด้วยครับ
มันอยู่ท้ายตลาด
ครับ
นะแต่ถึงจะอยู่ท้ายตลาดแต่ตรงนั้นเนี่ยเป็นที่ทิ้งขยะลือคิดดูสิพ่อค้าแม่ค้าในตลาดมีตั้งกี่ร้อยล้านค้าทุกคนต้องเอาขยะไปทิ้งตรงนั้นน่ะคิดดูสิ
เรียกว่าคนพลุกพล่าน
คนพลุกพล่านรับรองทำเลดี
ทำเลดี ขายซาลาเปาข้างถังขยะ
ขายซาลาเปาข้างๆถังขยะรับรอง
โอ้คนพลุกพล่าน
คนพลุกพล่าน
เจ๊ ของกินไปขายใกล้ถังขยะใครก็มาซื้ออ้ว
แต่ลืออย่าลืมนะคนต้องเอาขยะไปทิ้งทุกวันนะ
รู้แล้วใครก็ต้องไปทิ้งทั้งนั้นทำไมให้ไปขายหน้าส้วมซะเลยล่ะคนจะได้ไปขี้ทั้งวัน
ถ้างั้นลือก็ขยับออกมาออกออกมาจากไกลจากกองขยะสักเมตรหนึ่งแล้วกัน
มันเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
ไอ้ตึกตรงนั้นท้ายตลาดนะตรงนั้นนะก็จะประมาณเดือนละแสนสอง
แสนสอง
เออ
โอ้มันก็ยังแพงไปอ่ะเจ๊
ทำสัญญาเลย
อะไรวะลือว้าย
โอ้ย คุณนายแหมหลังๆนี่เจ๊ลีลาเยอะจริงเลย
อะไรวะแสนสองยังแพง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลือขายไม่ดีหรือไงเนี่ยตบยุงหรือไง มันขายไม่ดีหรือไงตบยุงหรือไงเนี่ยฮะ
แมงวันแมงวัน
โอ้โหเสียงดังจังเลยเนี่ยดูตรงนี้ทำเลก็ไม่ดีตรงนี้ข้างข้างห้องน้ำเนี่ยแมงวันก็เยอะด้วยเอา
ตรงนี้อย่าไปเอาตรงนี้อย่าไปเอาตรงนี้แมงวันเยอะ
เอา ทำไมอ่ะ ขายเอาแบบ
เออไม่เอาเหรอแสนสองแพงไปเหรอ
แพงไปครับ
แพงไป
แสน
เอาสักเเดือนละ
สามสี่ร้อยอะครับ
นี่อัวของอัวที่ทำตึกเช่านะไม่ได้ทำโรงแรมจิ้งหรีดนะ
แต่มันมีมะละหมวย
มันสงสารนะอ้วนมาจากจีนแผ่นดินใหญ่อะ
มี
เดือนละสามสี่ร้อยใช่ไหม
สามสี่ร้อยช่วยหน่อย
สักตึกเออเออ
ช่วยหน่อยเจ๊
เดี๋ยวนะเดี๋ยวช่วยดูให้
เจ๊คนน่ารัก
เออมามาเอาตรงนี้มาเน่เน่เน่ได้เลยเอาเดือนละสามสี่ร้อยใช่ไหมขายซาลาเปาใช่ไหม
เฉพาะขายของอย่างเดียว
นี่ตรงนี้เลยตรงนี้เนี่ยเหมาะที่สุดเลยขายซาลาเปาตรงตรงนี้มุมเนี้ยดีเลยนะ
มุมนี้เหรอ
นี่ได้ทั้งตึกนี่เลยเหรอ
เออเออไม่ใช่ได้ทั้งตึกลื้อลงมาลื้อลงมาอ่ายืนกันนะยืนกันนะ
โอ้ยอย่างนี้อ้วนก็ต้องเอารถเข็นมาดิ
ตรงนี้เลยลื้ออยู่ตรงนี้เลิกขายรถเข็นขายซาลาเปาเอาที่ตรงนี้เลย
อ๋อ
อ่าสามสี่ร้อยยืนชิดๆกันหน่อยสิชิดๆกันเออชิดๆกันนิดนึงนี่นะที่ตรงนี้นะประมาณนี้นะหรือก็ขายซาลาเปาไปอ่ะนี่เออตรงนี้นี่โอเคไหม
นี่อะไรเจ๊
เนี่ยแหละที่ให้ลื้อเช่าเดือนละสามสี่ร้อยเนี่ยขายซาลาเปาไอ้ตรงนี้ไง
เฉพาะตรงเนี้ย
เออ
ให้อยู่ในเส้นนึงเนี่ย
อย่าเกินออกมานะ
นี่เฉพาะล้อรถล้อเดียวก็ตั้งไม่ได้แล้ว นี่อะไรเจ๊อย่าเค็มอย่าเคี่ยวนะ
โอ้ยก็เลือเอาแค่สามสี่ร้อยแล้วก็เพิ่มมาอีกหน่อยสิ
เอาอย่างนี้เอาสักเดือนละสักพันสองแล้วกันนะ
พันสองเอาโอเคงั้นขยับออกมาหน่อยอย่าอย่าเบียดกันไหนลองขยับตัวที่ขยับขยับตัวเอาหรือลองขยับตัวได้ไหม
ได้ได้
ไม่ไม่ไม่ชนกันนะ
เออ
โอเคถ้าไม่ชนกันก็ประมาณนี้
พันสองนะ
เออพันสองโอเคนะอ่าประมาณนี้พันสองขยับเนื้อขยับตัวได้
ตกลงบาขีดไว้นี่ให้เล่นตาขย่งกันใช่ไหม นี่อะไรเจ๊อย่าให้มันเคี่ยวมากนะสิครับ
เอาเอา
เอางี้ละกัน
เอาเดือน
เอาตรงนี้ตรงนี้สามพันนะ
สามพันนะมานะ
ถ้าสามพันนะอ่ะให้ถึงตรงมุมนู้นโอเคไหมลองนอนไหมลองนอนดูไหม
ไม่ต้องถึงขนาดนอนแล้วครับโอ้ยไปนอนบ้านไม่ได้นอนที่นี่
เอาตรงนี้ไปแล้วกันเดือนละสามพันนะเอ้ยเดี๋ยวทำสัญญากับมันนะอาตือเขาจะเอาตรงนี้ขายซาลาเปาเดือนละสามพันจ่ายล่วงหน้าแสนหนึ่ง
เจ๊ ผมไม่คิดว่าจะฝังดินแล้วก็ฝังตัวเองตายอยู่ที่นี่หรอกครับ